อ่า สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับผม <coughs> นักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับนะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เทคนิคการใช้สีไม้ใช่ไหมครับนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้กับการใช้สีไม้ไปแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสีไม้ เป็นสีน้ำเป็นสีน้ำนะครับ เทคนิคการระบายสีน้ำคล้ายกับสีไม้เลยนะครับ แต่แค่มันเป็นน้ำโดยการใช้น้ำกับสีนะครับ สีน้ำนะครับ โดยการค่อยๆไล่จากเข้มมาอ่อนเหมือนกัน แต่เปลี่ยนกันโตต่างกันตรงที่ว่า ไล่จากเข้มไปอ่อนเนี่ย ตอนเข้มเนี่ย สีเข้มใช่ไหมครับ นักเรียนผสมสีปกติเลยนะครับ พอผสมสีได้เสร็จแล้วสีเขียว นักเรียนก็ไล่เข้มจะอาจารย์นักเรียนจะให้อ่อนเรียนก็ผสมน้ำใส่เพิ่มเข้าไปแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมานะครับ ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปในสีแล้วค่อยๆไล่ลงมา จากเข้มก็จะอ่อนนะครับ ตอนแรกใส่น้ำไปนิดนึง สีมันจะเข้ม ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปหน่อย สีก็จะอ่อนไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมา มันเป็นเทคนิคการไล่สีน้ำนะครับ การระบายสีน้ำง่ายๆนะครับ การจากเข้มไปอ่อนนะครับผมนะ จากเข้มไปอ่อน แต่นักเรียนไม่ต้องห่วงนะครับ ครูเปามีวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะครับ มีวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะครับนะ ให้ดูให้ดูคือให้ดูเทคนิคการไล่สีของเขานะครับ ว่าเขาไล่สียังไง ใช้สีเดียวนี่แหละรู้สีแดงก็แถวหนึ่งเลย ไล่ลงไปนะครับ เดี๋ยวครูเปาจะมีใบงานและมีตัวอย่างภาพให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวครูเปามีอีกวิดีโอนึงนะครับ มีอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ นักเรียนนะ นักเรียนต้องเข้าไปดูนะครับ เพราะว่านักเรียนจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ว่าการไล่สีน้ำเป็นยังไงนะครับ มีอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ นักเรียนต้องเข้าไปดู ถ้านักเรียนไม่เข้าไปดู นักเรียนจะไม่รู้เทคนิคการไล่สีน้ำจะเป็นยังไงนะครับ การไล่สีน้ำเนี่ย การฝึกไล่สีน้ำก่อนต่อไปก็เป็นการวาดภาพและลงสีด้วยสีน้ำมันก็จะมีสีเข้มสีอ่อนในภาพนั้นนะครับผม มันก็จะมีสีเข้มสีอ่อนในภาพนั้นนะนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ การไล่สีน้ำนะครับ มันก็จะมีสีเข้มสีอ่อนในภาพนั้นนะครับ ไม่ได้ยากนะครับนักเรียนไม่ได้ยาก แต่นักเรียนต้องดูอีกวิดีโอหนึ่งนะครับนะ ต้องไปดูนะครับ ดูวิดีโอครูเปาเสร็จแล้วเรียนไปดูอีกวงเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น นักเรียนจะเห็นเลยนะครับ จะเห็นภาพเลยนะครับผมนะ โอเค ช่วงนี้นักเรียนก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมนะ นะครับ เวลานักเรียนออกไปข้างนอกเรียนควรใส่แมสสองชั้นได้ยิ่งดี พกสเปรย์ฉีดมือหรือแอลกอฮอล์เจลบีบล้างมือตลอดเวลานะครับนะ ถ้ามีสบู่กลับมาบ้านมีสบู่ใช้สบู่ล้างดีที่สุดนะครับผมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูการไล่เทคนิคสีน้ำอีกลิงก์หนึ่งเลยนะครับ วิดีโออีกลิงก์เลยดูเปาเสร็จแล้วไปดูต่อเลยครับ